วิธีการกำจัดสิวเสี้ยนสำหรับวัยรุ่นแบบง่าย ที่คุณสามารถทำแล้วได้ผลแบบทันทีครับ ปัญหาสิวเสี้ยนเราก็สามารถจัดการได้ทุกคน โดยเฉพาะวัยรุ่นไทยสมัยใหม่ บอกได้เลยครับว่าตัวช่วยเพียบ แต่มีตัวช่วยที่เยอะแยะมากมายขนาดนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าตัวไหนที่จะเหมาะกับเรา ผมบอกได้เลยนะครับว่าวิธีการธรรมชาติเนี่ยเหมาะสุด เราเลยอยากจะแนะนำวิธีการเหล่านี้ครับที่ช่วยคุณได้อย่างแน่นอน หนึ่งครับ การสครับผิวหน้าด้วยผงชาโค ถ้าหากคุณต้องการสครับผิวหน้าด้วยผงชาโค คุณสามารถซื้อผงชาโคได้ตามร้านขายยาทั่วไป ซึ่งละเอียดมาก และสามารถทำให้สิวเสี้ยนของคุณนั้นหลุดออกได้อย่างง่ายดายและควบคุมความมันไปพร้อมๆกันอีกด้วย แถมมีประโยชน์ด้วยนะครับ ซึ่งจะสามารถกำจัดสิ่งตกค้างสิ่งสกปรกบนผิวหน้า เพียงแค่ใช้ผงชาโคประมาณหนึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำนิดหน่อย แล้วก็สครับหน้าเบาๆ เพียงเท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ สองครับ ไข่ขาว ไข่ขาวเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีครับสำหรับวัยรุ่นไทย ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนก็ตามที และถ้าหากคุณต้องการกำจัดปัญหาสิวเสี้ยนแล้วแล้วก็ ขอแนะนำวิธีการใช้ไข่ขาวทาพอกหน้า หลังจากนั้นใช้กระดาษทิชชู่หรือสำลีมาวางซับทับเอาไว้ เมื่อแห้งสนิทคุณก็ลอกออกเลยครับ วิธีนี้เห็นผลเร็วมาก ได้ผลดีสุด และทำให้ผิวหน้าของคุณนั้นเกลี้ยงเกลาออกและปราศจากสิวเสี้ยนได้อย่างรวดเร็วครับ สาม ครับ ไม่ควรจะใช้สารเคมีอันตรายกับผิวหน้า ถ้าหากคุณพยายามดูแลผิวหน้าและกำจัดสิวเสี้ยน ก็ต้องบอกเลยว่าสารเคมีต่างๆ หลากหลายยี่ห้อหรือครีมที่เราไม่รู้จัก แล้วให้ผลิตผล ผลิตภัณฑ์ และคุณสมบัติแบบเวอร์ก็ขอให้คุณหลีกเลี่ยงให้ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะสิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้คุณอาการหนักกว่าเดิม จากสิวเสี้ยนกลายเป็นสิวหัวช้างสิวอักเสบ และที่สำคัญผิวหน้าของเรานั้นอาจจะพังได้ง่ายๆ ซึ่งบอกได้เลยครับวัยรุ่นไทยทุกคนไม่อยากเจออย่างแน่นอน และข้อสุดท้ายครับนั่นก็คือการหลีกเลี่ยงปัญหา คุณควรจะหลีกเลี่ยงปัญหาผิวหน้ามัน หรือการตากแดดจัด หรือปัญหาเกี่ยวกับทางด้านเหงื่อ ถ้าหากคุณมีปัญหาเหล่านี้อยู่ แล้วเราก็ขอแนะนำให้คุณพยายามแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ ควรอยู่ในที่ร่มที่เย็น อากาศแห้งๆ ไม่ร้อนจัดจนเกินไป มันก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้แบบสบายๆครับสำหรับวิธีการดูแลผิวหน้าแบบง่ายในครั้งนี้ ผมหวังว่าจะทำให้ทุกคนแฮปปี้นะครับ และก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปต่อไป ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันจ้า